เดิม My Turn นะครับผมมาเชสตี้ลอร์ดบาเตอร์มาแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าน้องเขาจะเก่งหรือเปล่า ฝั่งนี้เริ่มก่อนเลย เจอกับเจ้าของร้านโอเวอร์ลอด
เดินจั่วครับ ทิ้งเป็น บัตเตอร์ดักเลย
โฆษณาพี่ตูนของช่องพีบีนะครับผม
ผ่านเลย
อย่าเพิ่งเข้าลิขสิทธิ์นะจ๊ะ จั่ว
เพิ่มยอดวิวครับผม
ทิ้งไลท์แล้วก็จั่วใช่ไหมมันก็ได้นานๆเจอจั่วเฉยๆเนาะ ยังไม่มีอะไรแต่ว่าเกรด2มันจะหาเกรด1ได้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
ไม่ได้ควิกคิวอ่ะ
ไม่ได้ แวน
เอาเลยครับ
กี้นี่
อ่ะชี้
ตัวไรพี่
จั่ว
ตัวอะไรวะ
ทิ้งครับตั้งใจเล่นแล้ว
เมื่อพีจีถูกรีไทร์ เมื่อถูกแตนอะไรสแตนอ๋อเอาไว้เล่นกับร่างหนึ่ง
สกิลบารอนครับเปิด 7
ใช่ไหมวะ เมื่อเรียกไก่ของแข่งถูกรีไทร์ในเทิร์นคุณสแตนยูนิตนี้ใช่
ไว้เล่นยูจิ
หยิบนี่ครับ
เอามาบูทเพื่ออะไรไม่รู้ เอามาทิ้งอยู่ดีเดี๋ยว
หยิบบัตเตอร์
<laughs> เอามาอ่านอย่างนั้นแหละสุดท้ายทิ้งอยู่ดี
แล้วก็บัตเตอร์เบดครับสกิลบัตหนึ่งรีไทายไม่รีไทายผมจัว
อ๋อ
ปึ๊บ ยังไงดี โถมดีไหม
มาเลยครับ
อ่ะไม่โถมครับตีแค่นี้เลย
มาเลยจ้ามาเลยมาเลย
ไม่มีครับ จั่วเลย
ผ่านเนาะ นะสุดท้ายก็ทิ้งเต่าอยู่ดี ไม่มี PG หาก่อนดิ หา PG มาหน่อยสิ มีเดี๋ยวมีอาร์ตใหม่ไหมขอดูก่อนนะครับใส่ยา2มีเอาตัวใหม่ดีกว่า แวนการ์ด
อะไรครับ
พี่ดิ
ผ่านเนาะ
ผ่านเลยผ่านเลย
จั่ว ทิ้งออเดอร์ครับไม่ใช้แล้ว ไร ไม่มีอะไร แล้วก็ลง เป็นไรครับ สกิลสวัสดหนึ่ง เปิด5ใบ
หาบัตเตอร์เหรอ
หาบัตเตอร์หรือว่าใช่หาบัตเตอร์ไม่มีครับ จะหยิบขึ้นมือก็ได้ใช่
อ๋อแล้วสับกอง อ๋อ
ถ้าหยิบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งแต่ถ้าคอได้เลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่รีบครับงั้น บัตเตอร์ดาร์ก
ไม่เรียกแต่3เลนเหรอ
10,000เท่านั้น
เฮ้ย
โอ้ยพี่ดาวสวัสดีครับ เดี๋ยวนะมือ
10,000ครับเดี๋ยวตรงนี้จะเป็น 15,000 2 คิ 3 ได้
โอ้ต้องกายเวนะนะดูทรงแล้ว
<laughs> แล้วก็ skill
แป๊บนึงนะหาข้อมูลแป๊บนึง
ตีครับ ดูดบวกได้แล้วก็ตอนนี้มีในโซ2ใบแล้ว
อ๋อคือพี่เกต2ก็2ได้ก็บวกได้เลยเป็น3ได้เหรอ
ใช่ครับ 3ได้2คิ
เท่าไหร่
15,000
โอ้15,000 15,000 15,000
ตอนนี้ยังเท่ากันเอ้ยตอนนี้ได้เดียว
ได้ ถ้าอย่างนี้จะเท่าไหร่วะพี่40,000แล้ว
30,000 40,000
3ได้ได้ไหม
3ได้
อ่ะ3ได้ไหม
ผมจัดให้
ให้ได้แค่นี้
ฟอนต์ครับ คิ
โอ้ยต้องคิด อันนี้ต้องคิด
พลังแวนขี้ข้าง
อ่ะ
พลังแวนขี้ข้าง
ออแวน
<laughs> ก็
3ขี้
สาม
ไม่เข้าเลย
เข้า
พลังแวนถูกนี่ก็จะกลายเป็น3คี
ใช่ สามคีใช่แต่ว่าตรงนี้จะได้ทิกหนึ่ง
แต่นี้ยังมีคลิอยู่นี่ในหนึ่งโอเครอด
ใช่ 2คีใช่ ตอนนี้3คีก่อน
3เลยอ่ะ1 2คีพลัง
อันนี้เห็นบัตเตอร์ตีไป2ทีบวก 10,000
เฮ้ย แล้ว ไลแรกผมขึ้น5แล้วบ้าเปล่า
แล้วก็ฟอนต์ 30,000 แล้วก็ทิกหนึ่ง 40,000 2คี
40,000ของพี่นี่เท่าไหร่ของพี่20,000
ใช่
20,000ขอ25
ใช่แล้ว
ใช่ไหมขอ25นะ ขอ25
ใช่แล้ว
โอ้ย
ปล่อยอะไรไอ้ตายแล้ว ให้25เหรอ
ไปอีก10,000ครับ
เดี๋ยวคิดแป๊บนึงไอ้นี่มันถ้าเกิดเป็นฟอนต์นี่มันกาดได้เลยไหมวะ
กัดได้เลยผมเป็นเกียร์ 3 แล้ว
ถ้าเป็นกาดอ๋อก็ 20,000เหมือนกันใช่ไหม
20,000
ก็อีก 5 อ๋ออันนี้ง่ายหน่อย
มันอีก 5,000 ผ่านครับ
ทนไม่ไหวแล้วอะไรก็ไม่รู้
ถ้าไปแข่งได้อย่างนี้นะผมยิ้มหวานเลย
ว่านเชียเลย ไอ้นี่ถอยมาแล้วก็โซบาสบวก5,000
ได้ครับผม ก็เป็น 18 15
โซบาสบวก 5,000ลงมาเปิดเท่าไหร่วะ
ความหนึ่งบน
ความหนึ่งก่อนอ๋อถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดไม่เจออ่ะก็คือหงายกลับเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่
เปิด7หาโอเวอร์ลอด1 2เช็คโหดโอ้โหเช็คโหดไอ้เหี้ยเช็คเหี้ย ทิกเกอร์เพย์ หมดแล้วจบ1 2 3 4 5 6 7
เจอไหม ไม่เจอก็หงาย
โอ้โหเช็คแล้วเช็คโหดทั้งนั้น แล้วก็นี่หงายกลับ ถูกไหมได้หงายกลับ เวละ ไม่เจอแล้วก็หงายอะไรก็ได้ถูกไหม
อะไรก็ได้ครับ
หงายก็ได้ แค่นี้ก่อนนะ ถ้าย้อนกลับไปได้อยากจะ ลาทิ้งการไล่ลายยังจะมีมือไว้กัดมันไหมวะ
ผมยืน 15,000 นะครับบอกไว้ก่อน
รู้งี้นะพี่
อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้
ตีข้างก่อนไหม
15 ต้องตีข้างแล้วเพราะกัดไม่ได้
อันนี้ก็ อ่ะข้างก็ปล่อยเลยครับมันกันไม่ได้
เดี๋ยวมันจะเข้าออกมันเข้าอะไรเพราะมันโซบาสบวกแล้วเมื่อกี้
เข้าอยู่แล้วเข้าอยู่แล้ว อ่ะ
ขอบคุณ
โอเค
สับใหม่เกลือพ้น
เงียบกิ๊บเลยฮะนี่
เดี๋ยวนะเขาจะบาทิ้งมือเท่าไหร่ทิ้งมือแค่หนึ่งอ๋อโอเค
หนึ่งเดียว ใช่เหลือได้เดียว
เหลือได้เดียวใช่ไหม
คราวนี้ก็ยังเข้าอยู่15 15 อ่ะแวน 13
ไอ้ 15 15แต่อันนี้ตีเหลือ 20,000ใช่ไหม15ก่อน
ขอ 5,000
เดี๋ยวจะไม่เข้า
แวน18ดิถ้าเกิดว่ากดไอในฮาเลมไป
อ๋อเออใช่
อะไรนะ
อันนี้อันนี้10ไม่มันบวก5,000นี่
ก็อันนี้15 ไงก็เข้ายัง
ก็ใช่
ใช่
เข้าอยู่ถูกไหม
ใช่ใช่ขอ 5,000การ
ขอ 5,000ก่อน อันนี้ตี
แวนเท่าไหร่ครับ
18
18
18
ได้เดียว
8
โอเวอร์ดีวะ
อ่ะ มิด
มินะ
หนึ่งโอเวอร์
หรือโอเวอร์
เอาเลย
ยังอยู่เมื่อกี้ยังอยู่เห็นแล้ว
เอาเลย
โอ้โหกระจอกจริงตีดีป่ะ
ไป
บายบาย
จัว โอ้โหไม่มี persona ครับ แย่จัง ก็
แค่นี้ก็จะตายแล้วนี่
มันไม่มีตัวเล่นแล้วนี่
เอาตัวนั้นในตัวใหม่มาดิ
อ่ะลงครับ ลง ขอคิดแป๊บ ลงนี่เลย
เป็นคิลเลอร์
อืม
มันไม่มีอะไรอะนะ ตีไม่เข้าด้วยซ้ำ
ใจคอคือวิ่งอย่างเดียวไม่อะไรนะ
อ่ะลงนี่ดีกว่า ไปครับ
อะไรบัตเตอร์เบดคือไม่ต้องนับแล้วใช่ไหมคือมันอยู่แล้วมันก็
18 มันอยู่ในโซ่อยู่แล้วครับ
ไม่ต้อง worry เท่าไหร่ครับ
18เท่านั้นครับ
18ขอเท่าไหร่เต๋า
18
ขอ 10,000เดียวเท่านั้นครับเสร็จสองข้างก็ได้แล้ว
ขอหมื่น เสร็จก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์เพื่อความอยู่รอด
โอเค แล้วก็
เผื่อมีเหตุการณ์ขับไม่ออก
skill นี่ครับ โซ
รู้ดีแล้วนี่
จัว แล้วก็ มาเจตตีเลยครับตอนนี้ อ่ะดูดก่อน อันนี้15 8 23 3ได้2ขีด อ่ะโอเค ปึ๊บ
โอ้ยดีนะไม่มีเลี้ย
ร้อย
อ่ะ
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า
แต่ก็ออกมาอีกเว็บหนึ่ง
มันออกมาอีกได้อีกไหม
แต่ไม่ได้100 ล้านแล้ว
อ๋อก็คือต้องให้แวนโอ้ยต้องให้แวน
ออกมาได้ ให้แวนอ่ะแล้วก็จั่วก่อน
อันนี้ก็คือนี้
อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ skill นี่บาสหนึ่ง แล้วก็คอบัตเตอร์บีดบัตเตอร์ดาร์กมาอย่างละตัว ปึ๊บ
ทำไมไม่ขอไปฆ่าเลยถ้างั้นมันเช็คได้นี่
มันต้องแถวเดียวกันครับ
จริงเหรอบังคับเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมพี่ที
นี่
โอ
ใช่แนว้ตั้งเดียวกันครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็คือไม่
ในแนวตั้งเดียวกัน
ให้ทำ wave เพิ่มแบบ5 wave ไม่ได้อ๋อ
ใช่ครับมันจะโกงไปครับ 21,000ได้ครับ
มันจ่ายบูทให้ด้วยเหรอ
สอง บูได้
อ๋อ
ใจ
ของ
ใช่
บูทใจบูท
ตัวใหม่
ใช่
ไอของใหม่นะครับคุณไม่ทัน
อ๋อของข้ามเวลาผมไม่ทันจริง
ไอ้นี้เดี๋ยวนะไอ้นี้พี่ต้องไอโดนไหมวะ
28ตอนนี้
หนึ่งไรเข้า
1ได้เข้าครับ
เรามาเช็คได้
อย่าประมาทนะมิดไป มิดใช่ไหมมิด
ผ่านเลย
โอ้ยมือหมด
เนี่ยดีเอ็นเดี๋ยวกด
ดีเอ็น ใบละพัน
ใบละพันนะ
อันนี้ผมยืนแค่13ครับในตัวผมมีใบเดียว
เจอไหม รีดกองเฉยๆนะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้ว
มี
1 2 3 4 5 6
กูทำเกมไม่ขึ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ย
7โอเคไม่เจอใจคอจะไม่เจอเลยเว้ย ขอให้เจอของดีดิ หมดมือนะถ้าแวนการ์ดโจมตีเดี๋ยวนะถ้าแวนการ์ดคนโอเคต้องเอาเรียซีก่อน
แต่ว่า
เลี้ยว
น้องต้องไอ้นู้น น้องต้องกันแหละเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปได้
ใช่กันอยู่แล้วครับ
ใช่
เท่าไหร่ครับ
13ขอห้า
อ่ะ นี่
อ๋อรักมากซ้ำอีกครั้ง
ซ้ำหรือเปล่าครับ
แต่ว่าน้องเขาขึ้น3 แล้ว
3แดมอยู่ครับ
สวัสดีครับ
เอาเว้นลูกชายใจเดี๋ยวมันต้อง counter blast ทิ้งเท่าไหร่วะ
ยิงศูนย์
ทิ้ง2 ใบแสดงว่าพี่เช็คได้
นี่เราจะเล่นมุกว่าน้องลาออกแล้วนะ
ไม่ต้องเล่น
ตอนนี้พี่มีมือกี่ใบครับ
พี่มือหมดแสดงว่าพี่จุได้พี่ต้องทิ้งเลย
ผมมาแล้ว
ใช่
พี่เช็คอะไรพี่ต้องทิ้งเลย
งั้นผม ขอคิดแป๊บ งั้นผมพีจีก่อนเดี๋ยว
เผื่อมีเหตุการณ์ทำไม่ออกสิบ
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ 18เลย
แปด
18
มันมี Overlord ใน soul อะ
ขอไร
อ่ะ พีจีไว้ก่อนพีจีไว้ก่อน
โดนยืนตั้ง18
เอาเลยครับ
ออแวนแล้วกัน
โอเค
รอบนี้ออแวนเพราะว่าพลังมันน่าจะน้อย
อีกได้นึงครับ อีกได้หนึ่ง
พลังมันน่าจะไม่เยอะ
โอเค
แล้วก็
หนึ่งบาท
บ้านหนึ่งทิ้งมือ2 ใบครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เปิดพี่ไม่เจอพี่ได้ counter charge ด้วยเลย
ใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
counter charge แล้วก็คว่ำนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คว่ำไป แล้วก็ทิ้ง2 ใบ
มือสองใบ
ก็ทิ้งหมดมือที่พี่ไลท์
แต่ได้ไม่ลบแต่ได้จะไม่ลบได้ไม่ลบก็ทิ้งไป
แต่ได้ไม่ลบ ก็เป็น28
2 critical
สองครี
2ขี
และ2 drive
28 2ขี
ปล่อย
2รี
หรือปล่อยไว้กลัวอะไร
ไอ้นี่ 2
ปล่อยครับ
เขาไม่คีหรอก
ไอ้นี่2เวฟนี่20,000
อันนี้28
เท่า สองได้
2 ได้
หรือโอเวอร์
ใช่แล้วเอาเลย
ไม่ไง
นั่นแหละ
อันนี้ก็20,000
20,000ตีเข้าครับ
20,000 20,000ตีแวนตีแวนไป
ขอหมื่น
เดี๋ยวผมก็คิดก่อนว่าผมต้องใช้เท่าไหร่ใช้บ้านหรือเปล่า 20,000
ใช่ โตโอเวอร์แน่นอนเดี๋ยว
อ่ะ
ใบอยู่เทิร์น
อ่ะปล่อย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 
ผ่านเลย
จั่ว มือกี่ใบครับ
มือเท่าไหร่วะ
พี่บูพกพรีเมียมมาเปล่า
เอาเมื่อกี้ไม่ลองทิ้งเหรอ ไม่ทิ้งยัง
ทิ้งแล้วไอ้ที่เช็คเกียร์มันสองรอบมันจะเหลือสองใบ
อ๋อเมื่อกี้2 รอบก็มือ 2ใบเมื่อกี้เช็ค บอร์ด
เอ้ยรู้ได้ไงบอด
พอยต์เราเทิร์นครับ เปิดโซน่าอะไร
เฮ้ยแกเช็คได้โอเวอร์น้องอ่ะจืดเลยนะ
อ่ะพกมาอยู่แล้ว
โอ้ใบที่ 2ลงนี่ครับ
เจเนเจอร์เหรอ
ลงนี่โซบัส1
เดี๋ยวยัง
เปิด 5ใบครับ
ลืม
เฮ้ย
ก็
ไม่บูอะไรอ่ะโมบิด้าเหรอ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่พรีเมียมบอลเจเนซิสไงที่ทิ้งไว้
อ๋อ
เบอร์มิด้าคือวี
ของพี่บุงมีแค่โมบิด้านะเดี๋ยว
ไอ้ยาจดแล้ว
จนมือแล้วเดี๋ยวได้แชมป์
เจอแชมป์
แล้วก็
เจอแชมป์ได้ไงเรา แชมป์ได้แน่นอน
ไปเลยครับ
มา
30,000
30,000เลยเหรอ
ใช่เพอร์โซนา
30,000นี่ขอเท่าไหร่วะ
ขอแค่
30,000ก็ขอ20,000 ไง
20,000 เอง
โอ้โหไม่พอแม่งไดแรกก็ไม่พอไอตีเวฟแรก
หนึ่งโอเวอร์หนึ่งโอเวอร์เชื่อผมหนึ่งโอเวอร์
ต้องโอเวอร์เท่านั้น
โอเวอร์ปั๊บจบเพราะว่าน้องออกแล้ว
ใช่แล้ว
โอเวอร์ แล้วไลไอไลสามครั้งแรกก็ดันเข้าห้าแล้ว ไม่น่าไปเปลี่ยนอนาคตเลยรู้งี้
รู้อย่างนี้นั่นแหละเมื่อกี้เราผิดได้โอเวอร์